สวัสดีค่ะ แหมนะคะจำกันได้หรือเปล่ากับสาวคนนี้นะคะโฟมนั่นเองวันนี้โฟมมีเป็น วิธีการดูแลสุขภาพดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะเกี่ยวกับการดูแลรูปร่างให้เชฟปะ อะนะคะอ่าแต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่เป็นสาระดีๆมาฝากกันนะคะก็เรายังมีเป็นกิจกรรมนะคะที่โฟมี่บอกว่าเราจะมีกิจกรรมนะคะให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยแล้ววันนี้นะคะเราพร้อมแล้วจ้ะเริ่มเลยนะคะกับหลายๆคนนะคะที่ inbox กันเข้ามา มาถามเกี่ยวกับเรื่องของความอ้วนนะคะหลายๆคนเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงรุ่นพี่เพื่อนนะคะรุ่นน้องโอ้โหนะคะหลายๆคนเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย อ้วนขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้นนะคะอยากรู้ว่าโฟมเนี่ยเห็นโฟมแบบชอบกินขนมชอบกินเค้กนะคะชอบกินอะไรเงี้ยแล้วก็กินข้าวดึกนะคะเวลาไปทำงานหลายๆคนจะเห็นว่ากินกินกินตลอดเวลาเลยแบบ enjoy eating มากเออแต่ว่าคือคนอื่นเขาจะแบบว่า เขาจะแบบว่าไม่ค่อยกินกันใช่ไหมคะเขาจะเป็นห่วงแบบน้ำหนักความสวยความงามกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟมจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็คือถ้าเรากินปุ๊บเรามีแรงเราก็จะทำงานได้เต็มที่ใช่ไหมคะเอออะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยกินเยอะ คราวนี้เนี่ยคนอื่นก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกินเยอะขนาดนี้แล้วทำไมไม่อ้วนนะคะวันนี้ก็บอกเลยค่ะว่าอย่างแรกเลยนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่เขาบอกว่ามีปัญหามากเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มปวดหัวเข่าเดินไม่ค่อยไหวนะคะทำงานแล้วแบบเอ่อไม่มีเวลาไปออกกำลังกายนะคะเลิกงานเสร็จกลับบ้านแล้วก็อีกคนนึงนะคะเขาบอกว่าเหมือนเขาแบบไม่มีเวลาเนี่ยทุกคนไม่มีเวลาอยู่แล้วนะคะหลายๆคนที่เขามาคุยเขาบอกไม่มีเวลาเลยนะคะเพราะว่ารถติดกว่าจะกลับถึงบ้าน แล้วก็นะคะสำหรับบางคนบอกว่าอุ๊ยเนี่ยพอกินอาหารก็เท่าเดิมนะคะแต่กลับอ้วนมากขึ้นไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรใช่ไหมคะก็ โฟมบอกได้เลยค่ะว่าร่างกายของคนเรานะคะเป็นอะไรที่เหมือนรถนะคะที่แบบว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่ดูแลเขาใช่ไหมคะเราใช้ใช้ใช้ขับเขาอย่างเดียวนะคะหรือว่าใช้ชีวิตเราไปอย่างเดียวสนุกสนานรื่นเริงนะคะแต่ว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้ไปบำรุงรักษาไม่ได้ไปเข้าศูนย์มันก็เหมือนกับเราอะเพียงแค่ขับรถและเติมน้ำมันรถเราก็แค่ใช้งานร่างกายของเราแล้วก็แค่กินข้าวเพื่อเติมพลังแค่นั้นเองแต่ว่าอย่าลืมว่าอย่างอื่นก็สึกหรอนะใช่ไหมคะเหมือนกันผ้าเบรกอะไรต่ออะไรในรถสึกหรอเราก็เหมือนกันตับไตไส้พุงนะคะระบบในเรื่องของการเผาผลาญสึกหรอเช่นกันเพราะฉะนั้นอายุเริ่มมากขึ้นเริ่มมีอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆระบบต่างๆนะคะเริ่มที่จะเสื่อมสภาพลงเป็นเรื่องธรรมดายิ่งคนที่ใช้ชีวิตแบบโอ้โหคุ้มค่าสุดๆนะคะตัวคนนั้นก็จะมีระบบเผาผลาญหรือว่าระบบอะไรในร่างกายหลายๆอย่างนะคะที่เสื่อมสภาพเร็วขึ้นนั่นเองตรงนี้นะคะวันนี้โฟมก็ค้นพบแล้วว่าแต่ก่อนเนี้ยอยากจะบอกเขาว่าเพื่อนๆคือโฟมไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคนเราต้องกินอาหารเสริมมันเป็นอะไรที่แบบสิ้นเปลืองเงินคือแบบกินไปทำไมตอนนี้เราก็ยังแข็งแรงดีไม่เป็นอะไร แต่พอโตมาผมรู้เลยค่ะว่าคนเรามักจะชอบให้เกิดปัญหาก่อน ให้ป่วยไม่สบายก่อน หรือเป็นอาการหนักก่อนแล้วค่อยไปรักษาใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมเราไม่ลองหันมาดูแลสุขภาพ ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เป็นอะไรล่ะ ตั้งแต่ตอนที่ร่างกายยังปกติดีอยู่นะคะ ชะลอเขารักษาเขาบำรุงเขาไปเรื่อยๆ ให้เขาได้แบบจากที่อยู่ดีก็วืบแก่ไปเลย วืบพังไปเลยนะคะ ตับไตพังไปเลย ก็กลายเป็นว่าชะลอชะลอชะลอนะคะ ค่อยๆเสื่อม ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เสียไม่พัง แต่เขาจะช้าลงนะคะ อะไรประมาณนั้น ซึ่งก็เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของระบบการเผาผลาญเนี่ย เราบางทีเราห้ามไม่ได้นะคะ บางคนแบบว่า เอ่อ ร่างกายนะคะ ตอนนี้เสื่อมแล้วนะคะ ไปออกกำลังกายไม่มีเวลา อยากจะอยากจะลดน้ำหนักด้วยการทานยาลดน้ำหนักก็กลัว กลัวเป็นลม กลัวใจสั่น กลัวไม่มีแรงนะคะ กลัวพูดจาไม่รู้เรื่อง กลัวเบลอ กลัวกดประสาท กลัวเออ อ่ะ หลายสิ่งนะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยได้มาปรึกษาโฟม เพราะว่าหลายคนรู้ว่าโฟมเป็นคนที่ไม่ชอบทานยาลดน้ำหนักเพราะกลัวจริงๆนะคะ แต่ว่ามีถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมโฟมทานนะคะ บอกเลยค่ะ ยอมรับว่าเราทานค่ะอาหารเสริมนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายไปด้วย เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้างได้อย.พวกนี้เราทานได้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ คนอื่นอาจจะมีตัวอื่นนะคะ ที่สนใจที่ชอบอยู่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าโฟมก็มีตัวที่โฟมชอบเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ทานอยู่ทุกๆวัน บอกได้เลยค่ะว่ารู้สึกได้เลยว่าร่างกายเผาผลาญได้ดี ไม่ใจสั่นนะคะ พูดสามารถพูดได้ปกติไม่ได้แบบว่าโอ้โหจับไมค์แล้วแบบว่ามือสั่นไม่เป็นค่ะ และที่สำคัญนะคะเผาผลาญได้ดีมาก และก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทำให้กดประสาทเราไม่ทำให้เราเบลอด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรารับประทานอาหารได้ปกติ เขาบอกว่า อาหารเสริมที่จะช่วยลดน้ำหนักของเราแบบมีประสิทธิภาพและดีที่สุดนั่นก็คืออาหารเสริมที่ทำให้เรา รับประทานอาหารได้ปกตินะคะ เรานั้นรับประทานอาหารได้ปกติ แต่ว่าร่างกายนั้นสามารถเบิร์นนะคะ หรือว่าในเรื่องของระบบเผาผลาญนั้นทำงานได้ดี ลดน้ำหนักได้ด้วยการที่เรานั้นกินอาหารเหมือนปกตินะคะ เพราะว่าจะอย่างหนึ่งก็คือว่าจะไม่ไปกดนะคะในเรื่องของระบบประสาท แล้วก็ไม่ไปทำให้อิ่มโดยที่พอถ้าเราหยุดรับประทานตัวนั้นๆแล้วจะทำให้เราโหย พอโหยแล้วนั่นก็คือจะทำให้เรากินเยอะหลังจากหยุดตัวนั้นๆใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเกิดคำว่า yoyo effect ขึ้นมา คนก็เลยกลัว หลายๆคนเลยมาปรึกษาโฟมว่าไม่กลัวหรอ กินอะไรอยู่อะไรเงี้ย ทำไมถึงแบบ เอ่อ ทานนู่นทานนี่ไม่เห็นกลัวอ้วนเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ได้ได้เฉพาะในเรื่องของระบบเผาผลาญอย่างเดียว แต่ยังได้ในเรื่องอีกหลายๆเรื่อง อย่าลืมนะคะว่าการเป็นโรคอ้วนนั้นเป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคไขข้อกระดูกเสื่อม โรคกระดูก โรคน้ำหนักเยอะ แบบไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ แบบอัมพฤกษ์อัมพาตตามมา เสร็จแล้วเนี่ยในโรคของเบาหวานนี่โอ้โหน่ากลัวที่สุดเลยนะคะ คนที่เป็นแล้ว บอกได้เลยค่ะว่าเขาทรมานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชีวิตยังไม่ เป็นอะไรยังไม่แบบประสบปัญหาอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ฉันสบายดีอยู่ดูแลรักษาเขาไว้ดีๆนะคะแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่หรือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณรับประทานอาหารได้ครบห้าหมู่คุณก็ทานนะคะอย่างที่คุณทานปกติแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าโหใครจะไปทานครบห้าหมู่อย่างผมแบบ จะไปครบห้าหมู่ได้ยังไงคะเนี่ยมื้อหนึ่งใช่ไหมเราก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเสริมก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่ทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะและก็ที่สำคัญนะคะ สำหรับคนที่ไม่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะก็อาหารเสริมสามารถช่วยได้อันนี้จริงๆนะคะไม่ได้อยากแบบอุ๊ยมาแบบว่าเฮ้ยเออมาบอกอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือเหมือนแบบหลายๆคนเขาหนักหนักอกหนักใจแล้วก็ ยินดีนะคะที่อยากจะให้เขามีสุขภาพที่ดีนะคะเราเห็นเพื่อนๆของเรามีสุขภาพดีรูปร่างสวยนะคะโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเนี่ยเราก็ดีใจนะเราก็รู้สึกแบบเออแบบโอเคอะแบบเอออยากให้มันไม่ต้องมานั่งป่วยนั่งเศร้ากันใช่ไหมคะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นทุกข์ใจนะคะก็เพิ่มความมั่นใจให้กับ เราด้วยนะคะแล้วก็ ชะลอได้หลายๆอย่างนะคะกับสุขภาพดีของเรานะคะชะลออาการโรคหลายๆอย่างและก็มีชีวิตอยู่ต่อไปกับลูกหลานอีกยาวนานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะที่บอกไว้นั่นก็คือ เป็น กิจกรรมนะคะตอบคำถามง่ายๆเลยวันนี้นะคะเราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนๆผอมๆมีเป็นนี่ เขียนว่า จีโซ นะคะ จีโซ นี่ก็คือ จีโซ นะคะก็คือย่อมาจาก Game on Social Network นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นของรางวัลสำหรับผู้โชคดีนะคะที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง และกติกาของเราง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมกับเราก็คือว่าให้เพื่อนๆนะคะมาตอบคำถามของเรานะคะพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องนะคะอยู่ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ พิมพ์นะคะคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและชื่อจริงแค่นั้นเองค่ะหากใครตอบถูกนะคะ ก็จะลุ้นเป็นผู้โชคดีนะคะเพราะว่าทุกอาทิตย์เดี๋ยวโฟมี่นะคะจะมาสุ่มผู้โชคดีกันนะคะแล้วก็เรานะคะจะติดต่อกลับไปส่ง ของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยโอเคนะ <laughs> นี่เลยนะคะกับคำถามนะคะคลิปแรกของเราถามกันง่ายๆเลยค่ะว่า คุณคิดว่าใครอ้วนที่สุดอ่านะคะแต่ว่าปรนะคะด้วยความสูงที่เท่ากันนั่นเองคุณคิดว่าใครอ้วนที่สุด ช้อยของเรามีอยู่สามช้อยนะคะนั่นก็คือกอไก่ แปดสิบ กิโลกรัม ขอไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และคอควาย ห้าสิบห้า กิโลกรัม แปดสิบ หรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็น ห้าสิบห้า นะ คนที่อ้วนที่สุด แต่ว่ามีความสูงที่เท่ากันนะคะ ควรจะมีน้ำหนักที่เท่าไหร่นะคะ กอไก่นะคะ แปดสิบ อีกรอบหนึ่งไหม ขอไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ และคอควาย ห้าสิบห้า กิโลกรัม โอเคนะ สำหรับใครที่อยากจะร่วมสนุกนะคะ ร่วมลุ้นของรางวัลนะคะ ก็อย่างที่บอกไปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่ามาเพียงแค่คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เขียนนะคะว่าเอ่อกอไก่แปดสิบ ขอไข่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าคอควาย ห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและชื่อจริงนะคะ และก็สำคัญนะคะฟูมี่บอกเลยค่ะว่าคำถามนี้อื้อหือ อายไหมนี่โอ้โหอายนะคะ คำถามง่ายมากเพราะเชื่อว่าเพื่อนๆตอบกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่จะได้ของรางวัลนั้นต้องตอบถูกแล้วก็มาพร้อมกับดวงด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้โชคดีกันนะคะโฟมมี่จะมาสุ่มนะคะ จับเป็น สุ่มรางวัลกันนะคะ ว่า คนที่เป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ที่มาตอบในคอมเมนต์ของโฟมมี่ใต้คลิปนี้นะคะ จะเป็นผู้โชคดีไปนั่นเองนะคะกับอาทิตย์หน้าเราจะมาเฉลยกันนะคะว่า ใครเป็นคนที่อ้วนที่สุดนะคะแปดสิบหรือเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า ห้าสิบห้า อ่า นะคะ มาตอบกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วมรุ้นกันด้วยกับคลิปหน้าเรามาเฉลยนะคะ และจะติดต่อกลับไปส่งของรางวัลให้ไปถึงบ้านเลยจ้ะ โอเคนะ อย่าลืมนะคะ ตอบเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อเล่นและชื่อจริงไว้ด้วย เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปนะจ๊ะ และที่สำคัญฝากด้วยอีกนิดนึง เออ เกือบลืมนะคะ สำหรับคนที่อยู่ทาง เพื่อนๆทาง YouTube นะคะ ก็เราไม่ได้รับคำตอบใน YouTube นะคะ เพราะว่าไม่สะดวกจริงๆค่ะ ยังไงก็สามารถนะคะมาร่วมสนุกได้นะคะที่ นี่เลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอของเรานะคะ มาคอมเมนต์ตอบคำถามของเราได้นะคะ ที่ Facebook ก็ได้นะคะ ก็ search คำว่า Foamie วักเกลนะคะ หรือว่า Socialcam นะคะ search คำว่า Foamie วักเกลเช่นกันนะคะ หรือจะเป็น ไอ จี นะคะ ก็นี่เลยค่ะ สามารถรู้ความลับของเราได้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ Foamie underscore Gel นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาตอบคลิปกันได้ ร่วมสนุกกันได้นะคะ สองช่องทางด้วยกัน จาก Facebook นะคะ แล้วก็ Socialcam นั่นเองจ้ะ เอาล่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับคำตอบแล้วก็ของรางวัล ไปละ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะจ๊ะ